เพื่อนๆเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมคะ เวลาเราเปิดน้ำที่ซิงค์ล้างจานแล้วน้ำ กระเด็นกระดอนมาใส่ตัวเรานะคะ ด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ถึงแม้ว่าจะเบาแล้ว น้ำก็ยังไม่หยุดกระเด็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูก๊อกตันหรือว่าน้ำแรงเกินไป หรือว่าเหตุผลอะไรก็ตามนะคะ โดยที่เราไม่อยากที่จะเปลี่ยนก๊อกนะคะ เรามีวิธีง่าย ๆนะคะ ในการที่จะเบา น้ำเวลาไหลเพื่อไม่ให้กระจายสู่ตัวเราให้เปื้อนเปิดนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ใช่แล้วค่ะเพื่อนๆเวลาเปิดทีไรนะคะ ไม่ว่าจะเปิดแรงหรือเบานะคะ น้ำก็จะกระเด็นและสร้างปัญหาให้กับเราทุกครั้งนะคะ เห็นไหมคะ กระเด็นกระดอนถึงว่าเวลาเราเปิดเบาก็ตามนะคะเขาก็ยังกระเด็นนะคะ เพราะว่าความไม่เสมอของรูนะคะ หรือว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม หรือว่าที่จะตันก็ไม่แน่ใจนะคะ แล้วเราไม่อยากที่จะเปลี่ยนก๊อกนะคะ เพราะว่าเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ วันนี้ยายแมวมีวิธีง่าย ๆนะคะ วัสดุที่จะนำมาใช้ก็หาง่ายนะคะ อยู่ภายในบ้านของเรานะคะ นั่นก็คืออะไรรู้ไหมคะเพื่อนๆนั่นก็คือแมสค่ะเพื่อนๆ เราจะใช้แมสนะคะ ช่วยบรรเทาความแรงของน้ำเพื่อไม่ให้น้ำกระเด็นกระดอนหรือว่ากระจายถูกตัวเราเวลาเราเปิดชำระล้างสิ่งของนะคะ วิธีการก็ไม่ยากนะคะ เราจะใช้แมสนะคะ โดยที่เดี๋ยวยายแมวปิดน้ำก่อนนะคะ เราจะใช้แมสตัวนี้นะคะ แล้วแมสตัวนี้นะคะ มีกี่ชั้นรู้ไหมคะเพื่อนๆ มีถึง3หรือ4ชั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามีกี่ชั้นนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้ทั้งอันนะคะ เราจะดึงมาใช้แค่ชั้นเดียวนะคะ วิธีการก็ทำแบบนี้เลยค่ะ ดึงให้เขาหลุดอย่างนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ดึงหูออกนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเขามีทั้งหมดกี่ชั้นนะคะเพื่อนๆ แล้ววิธีการก็คือเราจะนำมาใช้แค่ทีละชั้นนะคะ แล้วพอเขาดำหรือว่าพอเริ่มอุดตันนะคะ เราก็จะนำแผ่นที่2มาเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปตัดนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้สวยงามค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราไปตัดมาแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ เพื่อความสวยงามเราก็จะตัดขอบเขาออกนะคะ หลังจากนี้เราก็จะนำมาหุ้มหัวก๊อกนะคะ เพื่อเบรกให้น้ำจากแรงๆนะคะ เบาลงแล้วก็ไม่กระจายนะคะ หลังจากที่เราใช้อันนี้ตันนะคะ เราก็จะไปนำอีกแผ่นที่เราเก็บไว้นะคะ มาใช้ได้นะคะ ค่าใช้จ่ายก็ไม่มากมายนะคะสำหรับการใช้วิธีนี้นะคะ วิธีการเราก็หุ้มไปแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ยางนะคะ ยางวงหรือยางรัดแกงนะคะ รัดไปเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกวิธีหรือทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะ เป็นวิธีง่ายๆ แก้ไขเฉพาะหน้าไปก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังไม่อยากที่จะเปลี่ยนก๊อกนะคะ เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับการเปลี่ยนก๊อกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดน้ำดูนะคะว่าน้ำที่พุ่งกระจายนะคะ เขาจะเบรกลงหรือว่าลดลงบ้างหรือเปล่านะคะ ค่ะ นี่ขนาดเปิดสุดแล้วนะคะเพื่อนๆน้ำก็ไม่กระเด็นแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ทีนี้เวลาเราจะมาล้างจานหรือว่าล้างสิ่งของล้าง กับข้าวล้างอาหารนะคะ ก็จะไม่กระเด็นกระดอนถูกแล้วนะคะ ไม่เปื้อนเปอะไม่เปียกนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นการแก้ไขเบื้องต้นนะคะสำหรับก๊อกน้ำที่กระเด็นกระดอนกระจายถูกตัวเราเปียกนะคะ เห็นไหมคะ ไม่กระจายขึ้นมาบริเวณซิงค์ล้างจานหรือว่าบริเวณเคาน์เตอร์แล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ การแก้ไขนะคะไม่ให้น้ำกระจายเปื้อนเปอะเรานะคะ แบบง่ายๆก็สามารถใช้แมสมาทำได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อเสนอหรือว่ามีคำแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ หมดปัญหาเรื่องน้ำกระเด็นกระดอนกระจายเปียกตัวเราเลยค่ะ